โอ้
เราต้องกลับมาค่ะ
ย โอ้
เราต้องกลับมาเมื่อเมื่อวาน
ย บอกแล้วว่าต้องมาครั้งที่สองมาซ้ำ
เมื่อวานเรากินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ไม่มีกุ้ง เราได้กินกินลูกกุ้ง
เพราะว่าเขาขายดีจนกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะ
ใช่
หมด วันนี้ครับเลยต้องรีบกลับมา
ร้านเดิมชื่อดัง ร้านข้าวซอกอย่าบอกใครเลยนะคะ
ใช่
ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านอะไรคะพี่ไมโท
นี่เลยครับ
<laughs> บะหมี่เกี๊ยวซูโก้ยค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวสุโกยครับ
ค่ะบายอะไรนะ
บายฟาทินนี
อ่าบายฟาทิน
่ นะ
คือเมื่อวานกินแล้วมันอร่อยเลิศมากนะคะ และวันนี้เราต้องย้อนรอยค่ะ เพราะคุณหน่อยมาสองรอบทางร้านเขาให้ไก่กรอบ สาเหตุของการได้ไก่กรอบมีที่มาที่ไป
ทำไมฮะ
เมื่อวานน้องติ๊กกินไก่กรอบและไม่ได้ราดน้ำซอส
อ้าว
อ่า วันนี้นะคะ เราจะมาทำกรรมวิธีที่ถูกต้อง
อุ๊ยอุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เหลาต้มยำข้นกุ้งแม่น้ำ
เหลาต้มยำน้ำข้นค่ะนี่ยังไง
โอ้โห แล้วดูดิดูดิกล้ามเป็นอย่างเงี้ย เอายังไงดีเนี่ยครับ ทุกคนแหม
แต่ว่าเราต้องขอจานเขานะพี่น็อตมามา
เอา เอามะมะเอามะมะมะ
โอ้โห
มะกิน มะเอาก่อน
เนี่ย หน่อยไม่ยอมวางช้อนเลย
นี่นี่นี่อันนี้มีมีเขาเรียกอะไรนะ
มีไข่
ไข่
ไข่
เจียวจานดาวเทียม ใช่ไหมพี่
ไข่เจียวกรอบ
อ่า
ไข่เจียวกรอบ
อันนี้นี่นี่เอาจานนี้ก่อน เดี๋ยวเอามา
ค่ะ
แล้วอันนี้ครับก็เป็นนี
น้ำซุป
่
เราจะชิมกันไปก่อนเลยเหรอ
อะไรอะ
เขาถ่ายรูปกันหรือยัง
กะหรี่กะหรี่กุ้งครับ
อืม
แกงกะหรี่กุ้ง สูตรนี่เขาต้องเข้มข้นแน่นอนเอาละมา เดี๋ยวเราจะมาชิมมาลองกันดู
อ่ามาค่ะ อ่ะ อันนี้พี่เอาไปค่ะ
อ่ามา
เพราะมันละหลากหลายถ่ายรูปยังครับ นะครับ อันนี้ยังแน่เลย
อันนี้น่ากินมาก
อันนี้ยังแน่เลยเพราะเพิ่งมา
อันนี้เป็นเย็นตาโฟนะครับ
ใช่เขาชิมก่อนได้ไหมเราเราเราจะลองชิมแบบว่าที่ทางร้านเขาทำมาให้แล้ว
อันนั้นเป็นต้มยำยังไม่ปรุง
ใช่
อ่า
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ กล้ามกุ้งเหรอ
กล้ามกุ้งอลาสก้าป่ะ
นี่ไง เฮ้ย จริง ๆ นะ ทุกคนเนี่ยดูเนี่ย
ไม่ใช่ปูอัด
เอาเหรอ
ลุงโธ่
นึกว่าเป็น
อืม
แถมกล้ามปูกล้ามกุ้งอีก ขอชิมหน่อย
อืม
โอ้โห อันนี้หอมเต้าหู้ยี้ครับทำเองเป็นแบบต้มยำต้มยำนิดนึง
ใช่เขาน้ำเต้าหู้ยี้เขาทำเอง ใช่ครับ
อือหือ แล้วลวกผักบุ้งแบบกรอบๆเนี่ย ดูอะ
อืม
สบายสบายเลย
อร่อยมากเลย
อืม อันนู้นชิมนู้นเลย
เขายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อันนู้นต้มยำ
อืม ถ่ายแล้วไหมกินเถอะเนาะ
นี่ไงไอ้ อืม
จริง
อันนี้เป็นกะหรี่
อืม
แกงกะหรี่
จริงใช่เอ้ย
กุ้งครับ ชิมชิมน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเรากินละอ่ะ
อืม อืม อร่อยนวลนัว
อืม ไม่แบบ
พี่เราเอานี่เข้ามาแบ่งกัน
ไม่ฉุน ร้านอยู่ที่อะไรนะ
ยะลิง
ยะหริ่งนะครับ
สายสายอะไรนะ
เข้า
ยะลิงถูกต้องแล้วอืม
ยะหริ่งเข้าตรอกเข้าซอกเข้าหลืบมา
อย่าบอกใคร
แล้วจะเจอ
ร้านลับ
ไม่รับธรรมดาพี่ยิ่งกว่ารับเลยแหละเนี่ย
เอาไปเลยครับ
คือเป็นชาวบ้านนะครับ ที่ทำกับข้าว อันนี้แนะนำเลยนะ ใครมาปัตตานียะหริ่งนะครับ เราดูคุณภาพดิ แล้วเดี๋ยวมาดูราคากันนะว่าเท่าไหร่นี่ให้เดาให้ทายก่อนเลย
ใช่ อืม อุ้ยอุ้ยอันนี้อร่อยมากเลยต้มยำอ่ะ
อืม
อืมอื มอืม
อยากเป็นส้มเลย
อืม
โอ้นี่กรอบจริง
อร่อยมากเลยอ่ะ
กรอบจริง
อืม
เทคนิคนี่ต้องตีแน่นอนตีไข่
อืม กรอบกรอบกรอบ
อืม อร่อย
คือมันปัญหามันก็มีอยู่นิดนึง กุ้งมันก็ตัวโตนะ
อืม
แล้วกุ้งมันจะ
เดี๋ยวนะมะมะ
ฮะ
นึกอะไรเนี่ยโพกพงโพกผ้านะนะฮะ
เรามาเข้าธีมเขาเราอยู่ร้านมุสลิม
อ๋อ
เราก็เลยอยากเป็นมุสลิมกับเขามั่ง
อืม หันไปตกใจเลย
อืมอืมเราอยากกินกุ้งนี้
เอาดิ
อืม
เดี๋ยวนะ ผมชิมอันนี้ก่อนอืม
อืม
แกะกุ้งแกะกุ้ง
อืม ขออนุญาตใช้มือนะครับ ดูไซส์
อันนี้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 พี่อันนี้
ดูไซส์ ไม่ยังไงก็ต้องแกะอยู่แล้ว หยิบมาเลยนี่จะได้ให้
เอาเหรอเหรออ่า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 
เยอะๆ ดูเยอะ
เป็นกุ้งแม่น้ำสดจากเมื่อเช้านะครับ
อืม
ๆ อันนี้จาก
ใช่
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
แม่น้ำครับ
คลองปัตตานีเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่เมื่อวานเราไปปากอ่าวมา แล้วก็ดีนะเมื่อเช้า
ครับ
เราไม่นั่งเรือมาทางนี้
ใช่ อืม ดูตัว
หวานไหมหวานไหม
อืม
ไม่รู้แต่ไข่อร่อยมากเลย อืม
พี่ขออะไรใส่เปลือกหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ขยะอยู่ฝั่ง
อืม
นี่หน่อยจะรีวิวอันนี้ทุกคน
อันนั้นเขาเรียกอะไร
ไก่กรอบค่ะ ซอส
ขอบคุณครับ
ไก่กรอบซอสมะนาวค่ะ
วาง
คุณติ๊กคะคุณหน่อยนะคะ วิธีการกินที่ถูกต้องค่ะ วันนี้เราต้องกลับมากินวิธีการกินที่ถูกต้อง
อ้าวแสดงว่ามีใครกินผิดไปเปล่าครับ
เมื่อวานมีคนกินแต่ไก่กรอบเลยค่ะ
อ๋อ มีด้วยเหรอฮะทำไมเขาไม่รู้เหรอครับว่าเขา
ชูนี่ค่ะ เขาคงไม่รู้ค่ะ
ต้องลาดอะครับ
นี่
โหร้อน
อืม
อืม
มาครับ ชิมครับ เขามีถั่วให้ด้วย
โอ้โห
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้
กุ้งพริกเกลือค่ะ
อะไรนะฮะ กุ้งทอดพริกเกลือ
กุ้งทอดพริกเกลือ
มาดูกัน
อันนี้สักคูแท้เขาแถมให้
โอ้โห
ไอ้
ขอบคุณครับ
แล้วก็ชาวไอ้ก็ช่องสิงคโปร์
ลอดช่อง
อืมเขาแถมหลายอย่างมากเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากิน อันนี้สวยมากเลยอะดูดี
อันนี้สาคูแท้จากพัทลุง
สาคูแท้
ต้นค่ะ
สาคูต้นจากพัทลุง เอาวางไว้ก่อนประกอบ ประกอบการรีวิวเราอะแกะก่อนนะครับ
ครับ
มา นี่ไม่คุยหน่อย <laughs> เฮ้ย
ให้มาชิมอะ
โอ้โห เงียบกริบเลย
ก็ให้เรามาชิมป่ะ ใช่แล้วเราถึงจะบอกบอกได้ว่า
อ๋อ
เอออุ้ยแต่นั้นเราชอบมากเลยอืมอันนี้ค่ะ
พี่ พี่เปิดกี่โมงแต่กี่โมงนะครับ
สิบโมงจนถึงห้าโมงเย็น
สิบโมงนะครับถึงห้าโมงเย็นแต่เมื่อวานเนี่ยเรามาประมาณบ่ายๆของหมดแล้ว
อืม ทุกอย่างหมดค่ะ
เพราะฉะนั้นแนะนำให้รีบมาแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าเขาเน้นที่เป็นกุ้งแท้
วันนี้พี่ กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำอะไรนะคะพี่
แม่น้ำเนี่ยค่ะแม่น้ำคลองยะหริ่ง
คลองยะหลิ่ง
แม่น้ำคลองยะหลิ่ง
นะ
นี่น่ารักเขาแกะกล้ามให้เราด้วยอืม
ที่เราเห็นชาวประมง เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่แหละมันต้องเป็นผักพริกเกลือแบบนี้
ทำประมงอยู่เนี่ยแหละ
อืม
อะ
ชอบอันนี้อร่อยมากเลย
เหรอ
อืม
ไอ้นี่เป็นเนื้อทอดพริกเกลือ
อืมอืม
อ่าไข่เจียวกรอบกับอะไรนะครับ
เนื้อทอดพริกเกลือ
เนื้อทอดพริกเกลือดูยังไงยังไงล่ะอ่า
อือหื อพริกเกลืออร่อยมากเลยพี่อันนี้มันอร่อยมากอะลองค่ะ
อ่า อืมอืมวางไว้ก่อนมือเลอะ
อืมอืมงั้นเรากินแล้วนะ
อ่ากินเลยกินเลยกินเลย
ก้าวหน้าก้าวหลังด้วยนะ
ตอนนี้เอองั้นเอาเอาเอามาร้อย
สองสาม
จะได้ครบ
สี่ ห้า
แบงค์พัน
อ่าเก็บกันยาวๆไปเลยค่ะ
แบงค์ร้อย
อ่ารีวิวซิคุณ
แบงค์ ห้าสิบ
นี่เลขเก้าหน้าเก้าหลังด้วยยี่สิบแปดสิบห้าไปค่ะ เชิญค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่เจ้าของร้านคะเชิญค่ะ
มา
มาเลยค่ะชอบจาก
ยอดหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกครับ
นี่เลยค่ะ
นี่ครับคุณพี่เดี๋ยวขอให้กล้องดูก่อนนะ อันนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นธนบัตรอะไรนะครับนะ
พันอ่าเป็นธนบัตรหมุนเวียนทั้งหมดเลยมีที่ระลึกอยู่ใบเดียว แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแบงค์พันนะคะแบบ 15 ก็มีรอยพับนิดนึง แต่ว่าพี่สะสมได้แล้วก็อันนี้นะคะที่หน่อยทานข้าวทั้งหมดอ๋ออ๋อนี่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 มีแบงค์ยี่สิบรัชกาลที่
มา
8 ด้วย และเป็นเลขเก้าหน้าเก้าหลังค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดพกอันเนี้ยใส่กระเป๋าตังค์ก็
นี่ก้าวหน้าก้าวหลัง
lucky lucky เลยอะอ่าขอบคุณนะคะ
อ่าอันนี้ให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วอะธนบัตรเนี่ยใช้งานได้จริงๆนะครับ
นี่ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ที่ร้านมีกี่คนคะ
ที่ร้านหกคน
หกคนหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ปึ๊บเก็บกัน
หกค่ะ อันนี้แม่สวัสดีค่ะพี่โท อันนี้เป็นเหรียญบาทหมุนเวียนตั้งแต่ปี
ครับ
2505 คอนเทนต์ก็บอกว่าแพง หน่อยนำมาแจกให้ที่ร้านทุกคนเลยค่ะ
อื
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
มอ่าขอบคุณมากครับพี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่
ทางร้านน่ารักมากอะไรก็ลดแลกแจกแถมหน่อยก็ให้ของขวัญเหมือนกันค่ะขอบคุณนะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ครับ น่ารักจริงๆ โห อิ่มเลย
ปาเรีย
มาเรีย
มาเรียมาเรียอ๋อ
มาเรียเอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สรุปนะคะ ร้านอาร้านบะหมี่เกี๊ยวซูโก้ยนะคะ ร้านเนี้ย อร่อย อร่อยมากๆหน่อยบอกต่ออร่อยไหมพี่โท
แนะนำจริงๆ
ยืนยันความอร่อย
ทั้งความสดอร่อยและราคา
เป็นกันเองมาก
ที่สำคัญแม่ค้าพ่อค้าน่ารักทั้งบ้านเลย
ใจดีกับเรามาก ๆเลยเนาะแล้วก็ที่แบบที่งงอะ
อืม
ก็คือกุ้งอะสี่ตัวโลเนาะเฉพาะค่ากุ้งอะเราก็ทานที่อื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ใช
ที่บ้านเรามัน่เป็นไปไม่ได้เลย อันนี้เราต้องโดนแบบ
อิ่มมาก
เฉพาะกุ้งก็พันแปดแล้วนะ
อ่า ถูก
ยังไม่รวมค่าอาหารอย่างอื่น ถ้าเราไปทานร้านอาหารที่อื่น แต่นี่หมดโต๊ะเลยนะคะ 1,256 บาทร้านนี้อร่อยดีหน่อยบอกต่อ
อืม
แล้วก็อยู่ที่ปัตตานีค่ะ อยู่ที่ยะหลิ่งเนาะ
ยะริงนะครับใครมาต้องมาแวะนะ
และ แล้วก็ปัตตานีน่าเที่ยวยะหลิ่งก็น่าเที่ยวอาหารก็อร่อย แล้วก็ยังมีอารยธรรมนะคะ
ใช
ที่งด่งามมากๆ และผู้คนก็น่ารัก
ล่องเรือได้อีก
ใช่ไปไหนน่ารักทุกคนนะต้อนรับ และยิ่งเราเป็นคนต่างถิ่นที่มานะเขายิ่งแบบยิ้มให้เรา
ใช่ ใช่
และคุยกับเราเยอะมากด้วย
มีอะไรที่มากกว่าที่พี่คิด
ใช่เสน่ห์ปัตตานีน่ารักค่ะ เอารวมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยดีกว่านะคะ
ใช
ก็มาเที่ยวกันเยอะๆ
่
อย่าลืมดูคลิปเราเยอะๆด้วยเนาะอ่า
อะเดี๋ยวจะไปต่อร้านไหนไปแล้วมาโอ้โห
ค่ะ เอาไปค่ะ เรายังไปร้านอื่น
ไอ้ยนี่นี่ขนาดอิ่มๆนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยยังได้อีกหน่อย
ไปไปอันนี้